ใหญ่ว้าวอุ้ยตัวทีเจ็ดอู้หตัวนี้ดูใหญ่ครับทุกคนเลยนะตัวนี้จัมโบ้เอออย่างนี้โอ้ยมาอีกแล้วนี่ก็ใจด้วยครับตัวนี้แหมอุ้ยมายังไงนี่นะครับโคนอุ้ยจัมโบ้เนาะอย่างใจสวัสดีครับ f อทุกคนผมจะเอฟปากคลองนะครับ คลิปนี้มาก้วนกุ้งนะครับทุกคนวันํามชั้นนะเราวางไว้ตั้งแต่เช้านะครับเมื่อคืนเราวางได้มา20ตัวนะครับทุกคนเช้านี้เลยลองมาวางดูใหม่ได้ไปจะได้ไปทบกับเมื่อคืนใส่น้อยไปนหน่อยครับเมื่อคืนวันกองหนึ่งเหมือนเดิมนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามารุ่นกันนะครับว่าเช้านี้จะได้อะไรกันบ้าง mm hmm. ลมแรงอยู่นะครับทุกคนเนี่ย mm hmm. ผมออกมาห่างฝั่ง ทางฟังอยู่เหมือนกันลมแรงด้วยมาเดี๋ยวมาลุ้นกันครับมีเรือวางอยู่หลายลำเหมือนกันนะครับทุกคนเช้าเนี่ยไม่แน่กลางคืนมันไม่มีกลางวันมันอาจจะมีก็ได้ มีเรือวางอยู่หลายลำเลยครับมีรุ่นอยู่ครับเดี๋ยวมาดูผลงานกันลมแรงอยู่นะครับวันนี้ เราก็ไม่ได้ออกลึกมากนะครับ ale takto to วที่สองมาแล้วมาแล้วเดี๋ยวเอาไปสมทบกับเมื่อคืนนะครับทุกคนเมื่อคือนได้ยี่สิบตัวในกุ้งตัวสวยๆนะครับนี่ตัวที่สองนะครับทุกคนนี่กุ้งตัวสวยอยู่แต่มนน้อยเกิน ก็เหมือนเขาเก็บเหมือนกันนะครับทุกคนไม่ไม่ได้ปล่อยต่อแล้วเขาเก็บกันแล้วลมมันแรงครับทุกคนถ้ากุุงมันไม่ค่อยมีอ่ะเหนื่อยครับสามไม่ไหวลมมันแรงนะถึนเขาเก็บกันแล้วเนี่ยไม่ได้ปล่อยต่อแล้วนะครับผมก็ถ้าเกิดไม่ได้ผมก็คงจะเก็บเหมือนกัน กลางคืนนี่นะครับทุกคนกลางคืนยังได้เกืบอบยี่สิบฮ้ามาอีกตัวแล้วตัวนี่ห้าแต่ว่ามันมีปลาอะไรไม่รู้ตอดไอ้นี่มันหมดเลยอะตอดขีดมันอนะที่มันว่ายหน้ามาทุกคนตอดหมดเลยเนะี่ยกลางวันเนี่ย ตัวที่หโอ้มีแต่ปลาตอดหมดเลยทุกคนตัวนี้ก็โดนตอดแทบหมดเนื้อเลยปลาตอดเช่ ใหญ่ครับทุกคนเนลยตัวนี้จัมโบ้โอ้ยมายางี้สักกี่สิบตัวกันเนาะโอ้ใหญ่มากตัวนี้อันนีุ้่งจัมโบ้นะครับทุกคนตัวใหญ่กดยากโอ้อย่างใหญ่เลย โดนดีดนี่นิวโดนดีดนี่เลือดแทบพุ่งเ่ะตัวนี้กดกุ้งตัวใหญ่นี่ต้องจับให้แน่นๆนะครับดีทีนึ่งนี่โอ้โหอย่างปวดโอ้ตัวใหญ่จริงครับตัวนี้จัมโบจัมโบ นี่ทุกคนนี่ยังไงจางใหญ่แม่ได้แบบนี้ทั้งต้องมาครับยี่สิบตัวก็พอละวางทีหนึ่งได้ยี่สิบตัวยี่สิบตัวนี่ก็วางในทั้งวันนะครับไซเนี่ย นี่ไม่มีกุ้งนะครับทุกคนคนอื่นเขาก็ไม่ได้กันเนี่ยเขากลับบ้านแล้วเนี่ยผมก็วางทีเดียวพอครับแต่แค่นี้ไม่คุ้มอ่ะน้อยเกินลมกระแรงเลยอุ้ยอะไรอะ่ะอุ้ยเอ้ยอยนี้โตมาอีกแล้วนี่ก็ใจดูครับตัวนี้นี่มันน้อยไปหน่อยนอะทุกคน อีกแล้วเออเรออิเ่มๆได้เหลิมได้นี่าจะตัวที่9นะครับตัวนี้นี่สวยๆโยจะเอาไปถงทบกับเมื่อคืน20ตัว นะครับนี่ตัวที่สิบติดกริงมาติดอะไรอีกก็ไม่รู้โอ้ยติดจริงจริงเลย นานแล้วทุกคนเนี่ยมันปักดินอยู่เนี่ยอยู่ที่ดินเนี่ยจนคึ้นเกาะ อยมายังไงนี่นะครับโคนอุ้ยจะโมยแล้วอย่างใจนี่มาน้อยแต่คุณภาพนะครับนี่ตรงนี้ก็อย่างใจเลยครับทุกคนนี่แต่ไซนี้สองตัวนะนี่ทยีสิบตัวนี่ผมวางต่อนะครับเนี่ยไซนี้เอาได้ยีสิบตัวเพราะว่าตัวมันใหญ่ครับราคามันก็จะแพงแต่นี่มันน้อยเกินอนะ หลอบละสองสามตัวก็ไม่ไหวอะไซนี่มีกี่ตัวก็ได้โลแล้วครับทุกคนเนี่ยใจน่าจะไซน,น,นี่ยี่สิบตัวโลเลยมั้งเนี่ย อาจจะไม่ได้ขายนะครับเก็บไว้กินปีใหม่เก็บไว้เรื่อยๆกออ็หมายตัวแล้วนี่เก็บไว้เรื่อยๆนะครับทุกคนเก็บไว้วันละยี่สิบสามสิบตัวเดี๋ยวฝ่าจะถึงปีใหม่ก็จะได้มีอะไรกินกันกินปีใหม่ของทะเลแพงนะครับทุกคนปีใหม่อะ่ะถ้าเกิดจะซื้อกินก็คงังไม่มีไม่มีตังค์ซื้อกินนะครับนี่เราหาเองได้ก็หาเองเราเก็บไว้ ฉันจะได้ไปตอกไปซื้อนี่นะครับตัวนะึงนมีใหม่น่าจะแพงมากเลยของทะเลทัพโคนปลูกใหม่ปลูกป่าน่าจะแพงมากเราตุนของเราไว้เรื่อยๆวันละนิดวันละหน่อยโอ้ยปลามะขรมเปาแน่ทองลมด้วยนี่ไมววันละปล่อยทุกคนถ้าเป็นที่ญี่ปุ่นมั้งเนี่ยโดนไหมล่ะไหนตัวเนี้ย ญี่ปุ่นเขากินนะครับปลาลักเป่าอะแต่ที่นี่ผมไม่กินนะทำไม่เป็นกินมั่วซั่วไม่ได้นะครับเดี๋ยวเมาเหมือนแมงดาครับแมงดาทะเลก็กินแมงดาที่กินไม่ได้เอาไปกินเดี๋ยวก็เมาเมาตายอันไหนมันอันตรายเราก็ไม่ต้องกินไหม เป็นญี่ปุ่นนี่เรียบร้อยแล้วไอตัวเนี้ยญี่ปุ่นนี่แพงด้วยครับเห็นเขากินกันแพงด้วยลากระกเป๋า หนักอย่างนี้น,นะครับนี่หนักอยู่ครับท่องมนะันน่ะมีแต่หน้ามั้งเนี่ยนี่นครับขอ,องลมปล่อยไปเลยไป,ไป,น,ไปยนุ่นเลยแม่ปล่อยมันปุ๊บมันรีบอารมณ์ออกทันทีเลยไปละไม่ใช่มาติดอ้วนอีกนะ ได้ครับทุกคนเดี๋ยวรวมกับเมื่อคืนเมื่อคืนได้ยี่สิบตัวอันนี้ก็ได้สิบกว่าตัวแล้วเดี๋ยวรวมกันก็รวมไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวปีใหม่จะเอาไว้ทํากับข้าวกินปีใหม่กันในครอบครัวนี่ตัวหนึ่งนะครับอยู่ทะเลก็ดีหน่อยครับหาของทะเลกินเองได้ไม่ต้องไปซื้อเขาซื้อก็แพงเกิน อ้างนี่ก็ตัวปวดอยากอีกตัวหนึ่งเนี่ยปวอดโคตรยากเลย ไม่ดีก็ตำม,มือเราอีกสมชื่อมาเลยกลั้งเนี่ยมีแต่ก,กั้งจริงครับตัวมั่งตัวมีแต่กัง้งตำต้องจับแบบระวังระวังเลยจับไม่ดีก็ตำม,มือวดด้วยนี่กัง้งบีบมันอยู่นี่มันงอตัวอยู่นะครับบีบมันหมดแล้วครับทุกคน ถ่าลนะสบ้านนี่ควาน้อยเกินไม่ไหวลมก็แรงนะครับไม่ไหวไม่ไหว กดลูกมันปดไม่อยากอะไรตัวเล็กๆปดไม่อยากแต่ตัวใหญ่ปดยากนี่เอาไปตกไส้นี่นะครับทุกคนเนี่ตัวเล็กๆแบบนี้เอาไปตกปลาดุกไปทงปลาดุกนี่อย่างแจ๋วนะคะรับปลาดุกคนชอบเลยเนะี่ยปลาดุกทะเลนะครับเนี่ยชอบม,มากก่าง เราดูผลงานกันในเรือเลยนะครับทุกคนว่าได้เท่าไรโอ้ยไม่โดนเลอมาล่ามาล่าตุะโดนจิ้เหมือนกันปลาอะไรก็ไม่รู้ตอดกับมดนะเนี่ยกินตากุ้งไปหมดเลยนี่นะครับหาอยู่หากินประมงขึ้นบ้านะทุกคนเนะาะได้บาาไม่ได้บาานะครับ ได้ถูกข้างนะคงจะรวยแนละ้วแต่ที่ไม่รวยเพราะว่าไม่ได้ทุกข้างนะทุกคนได้บางบางทีก็ได้หมากบางทีก็ได้นอ้อยบางทีก็ไม่ได้เลยประมงขึ้นบานนะครับก็จะป,ประมาณนี้นะเนาะวิธีของชาวประมงนะครับก็ทํากันไปได้ก็ดีครับไม่ได้ก็เางนั้นทำไมอุ้ยมหอตัวแล้วสวยๆเลยกุ้ง นี่สวยๆเลยตัวนี้ก็สวยอยู่ตัวนี้ผึ่งติดเลยมั้งเนี่ยสดมาก พาปี้ปิดท้ายปาปี้ เข้าไปดูผลงานกันริมฝังนะครับทุกคนลมแรงกันตรงนี้เข้าไปตืนตือนหน่อยนะครับเดี๋ยวดูกคนงานกันวันเราได้อะไรกันบ้างวนันนี้ได้ไม่มากครับได้ไม่มากแต่เราไม่ได้มาไกลนะครับทุกคนอยู่หน้าบาลล้านเราเนี่ยรีบเข้ารีบฟังก่อนนะทุกคนลมแรง หินนะครับนี่แนวหินที่เราเคยมาวางปูใบนะครับมาลบตรงนี้ก่อนหลบลมแนวหินมันมีต้นแหมสูงๆเยอะนะครับทุกคนมันบังลมได้มาลบลมตรงนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูผลงานกันนะครับ นี่ผลงานของเรานะครับวางอวนกุ้งหนึ่งกอนะครับเชา้านี้ได้กี่ตัวเนี่ยอู้ก็เกือบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบประมาณสิบห้าตัวได้นะครับทุกคนแต่ตัวใหญ่มีสองตัวนี่อ้สองตัวนี้อย่างงามนี่นะครับทุกคนนี่ดูอย่างใหญ่มีถ้าได้ไซส้นี้สักยี่สิบตัวนะผมวางต่อเลยแต่นี่มันมันน้อยไปหน่อยครับเหมือนจะไม่ไม่ค่อยคุ้มนะครับทุกคน ก็เก็บอวนละกลับบ้านดีฝันนะครับทุกคนเดี๋ยวเอาไปรวมกับเมื่อคืนเมื่อคืนวางได้ยี่สิบตัววันนี้อีกสิบกว่าตัวสามสิบตัวเดี๋ยวเอาไว้กินเอาไว้กินปีใหม่เนาะเอาไว้ย่างเอาไว้ทำข้าวขาวรกินแนะ่หลากหลายปีใหม่จะได้ไม่ต้องไปซื้ออาหารทะเลนะครับปีใหม่อาหารทะเลน่าจะแพงมากๆเลยนี่เราโชคดีที่เราหาเองได้เราก็ไม่ต้องซื้อนี่นะครับแล้วก็ปลาแค่นี้เองไม่ค่อยมีปลาอะไรมากมายครับทุกคน หากใครชอบคลิปแบบนี้นะครับแนวประมงขึ้นบ่านะครับหาอยู่หาจินฝั่งเนาะก็อย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกําลังใจให้กับช่องตาเอ๊ปากคลองของผมนะครับแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปต,ต่อไปของผมด้วยสําหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณทุกคนมากมาครับ